ก็ส่วนมากก็สิเป็นปลากระแยงเนาะจ้ะ ก็สิบ่ค่อยมีปลาโดดปานใดดอก โอ้ หาพี่น้องหา
อู้ นั่น อุ้ย บ่อนอยู่ปลายสะดุ้งพอดี เนาะ โอ้ ปลากระแยงสี่โต ห้าโต สี่โต เอ้ย โดด ปลากุ่มใหญ่ ปลากุ่มใหญ่ครับ ปลากุ่มใหญ่ ปลากุ่มใหญ่ ระวังนะ มันมีเงี้ยง มันมีเงี้ยง
อ้าย มึงจับปากไว้ดิล่ะ ให้มันอยู่ เออ เอาถ่ายไปไป
เออ
โดนฉันอีก นี่มันขาด
ปลากระแยงมันปากบ่ออก เอาออกกันเนาะ ปลากระแยง ปลากระแยง เอ้ย ปลาหน่อย ครับพี่น้อง มายกเองครับมื้อนี้ <laughs> พอดีแม่ดาวเพิ่นอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ยกฐานเพิ่น นี่ครับ สะดุ้งกับสะดุ้งเพิ่นเด้อพี่น้อง ตั่งกับตั่งเพิ่นนี่ นี่บ่เคย ครั้งแรกครับ ครั้งแรก อู้น ฝั่งพุ้นก็มีครับ สาวไอรีเพิ่นหาหม่องใหม่อยู่ มันบ่ถืกเพิ่นนะว่า เอา มาลุ้นกันพี่น้อง
เอาพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวไพศาลยกสะดุ้งใหญ่ครั้งแรกจ้ะ เบิ่งลีลาดู ไปเบิ่งแต่ผู้อื่นหลายมันยาก มันง่ายส่ำใด <laughs> โอ้ มันล่มพี่น้อง เอา ถืกบ่ ปลายัง
มีจักตัว
บ่มีจักตัว
ปลากระป๋องตัวหนึ่ง
ปลากระป๋อง
ได้กินเยอะ ได้กินกันเยอะ เฮ้ย เอาไว้หลาย มันโดนหลาย มันถึง เอ้ย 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 บุ้ย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ยกยาก <laughs> ผู้ใดว่ามันยกง่าย เออ ปลากระแยงพี่น้อง สองตัว สิเน่าพะนะว่า โอ้ย ของดีตาหน่ายครับ พี่น้อง ปลากระแยงสองตัว อึด เดี๋ยวปลาใหญ่ตำขาดเด้อ นี่บ่ มา เอา อืด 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 เอ้ย เออ ปลาเป้า <laughs> เอ้า ปลายังอ่ะ ปลาปีกไก่ตัวหนึ่ง
เอา มันสิออก
ปวดปลาบ่อนปลาบ่อนปลาบ่อน มาเข้าสะดุ้งนะปลาเอ้ย
ปลาบ่อนอยู่กลางน้ำ ฟ้าวยกอยู่นะ
บ่มีตัวละ นี่วะ บ่มีเตรียม มาลุ้นอันนี้ ลุ้นอันนี้ ลุ้นอันนี้ เอ้ย โดด ปลากุมใหญ่ ปลากุมใหญ่ครับ ปลากุมใหญ่ ปลากุมใหญ่ นี่พี่น้อง ตัวปลากุม ปลากุมใหญ่ครับ มีเตรียมบ่ มา ปล่อยนี่ยกแล้วกะ ขาน้อยกะยกนำ จักศอกกันนี่แล้วว่า 8 ถึง 9 โอ้ ปลากระเป้าใหญ่ โอ้ย ปลากระเป้าใหญ่ สะดุ้งใหญ่ลองมึงดู ยกแต่ 7 ศอก ยก 8 9 ศอกมึงดู เป็นเด้ คือบ่ โอ้ คืออยู่ต้น ปลาน้อย <laughs> ปลาน้อยพี่น้อง ปลาน้อย
ไปซ้ำปลาบักเปียบ บ่สมฟ้าวนำ มาลุ้นกันพี่น้อง ปลากระแยงตกปอกลงหม่องนึง เอา โอ้ ได้สาม กระแยงสาม ปลากระแยงสามอยู่ เอามาลุ้นกันพี่น้อง ผลงานยกสะดุ้ง อันเทิงตั่ง <laughs> เป็นจั่งใด เอา มีอยู่ มีอยู่ ตัวใดน้อยก็หลุดลงโลดเด้อ อุ้ย ฝุ่นแหม มาลุ้นกันอีกพี่น้อง เต้นดงดงนะเป็นหยัง โอ้ย ตัวสิยกขึ้นได้เนาะ สะดุ้งใหญ่ โอ้ย บ่มีจักตัว แท้มาเข้าสะดุ้งแหน่เป็นหยัง ปลากระแยงตัวหนึ่ง ปลาขับของ โอ้ โอ้ ปลากระแยงสี่พี่น้อง โอ้ บ่แม่น ปลาปีกไก่ตัวหนึ่ง เอา เก็บปลาก่อน เอา ลุ้นกันอีกพี่น้อง มีบ่ เอา มีอยู่ มีอยู่ โอ้ย สิบ่รอดออกซะติ โอ้ ออกอีหลี โอ้ ซั่วสิขึ้นพี่น้องเอ้ย เอ้า ได้สองโตอยู่จ้ะ สองโต ก็พอได้ตักนะจ้ะ มาลุ้นกันพี่น้อง หมานบ่ ได้สี่โตอยู่จ้ะ สี่แต้ม สี่แต้ม ปลากระแยงนะจ้ะ กระแยงสาม ปลาแปบหนึ่ง โดด โดด <laughs> โดดได้เป็นหยัง เอา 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 ปลากระแยงสองจ้ะพี่น้อง ปลาแปบตัวหนึ่ง เออ ปลาแปบก็สองจ้ะ ก็พอได้เก็บนะจ้ะ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน โอ้ พี่น้อง ปลากุ่มใหญ่ <laughs> เอา หมานแล้วจ้ะ หมานแล้ว หมานแล้ว โดด โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว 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 อุ้ย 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 ห่วย ห่วย ปลากุ่มอีกแล้วจ้ะ ปลากุ่ม ปลากุ่ม ปลาเจตัวหนึ่ง ลองเบิ่งอีกพี่น้อง สิมาเต้นให้บ่ มาเต้นให้ได้ลุ้นบ่จ้า สะดุ้งเป็นติ่งๆ เอ้า บ่โดดเสยพี่น้อง ป๊าด ปลากุ่มตัวบักใหญ่เนาะจ้ะ แล้วห้องบ่โดด ตัวใหญ่พี่น้อง เต้น เต้น <laughs> เอา บ่เต้นก็มีสองอยู่พี่น้อง สองแต้มจ้ะ ปลากระแยงสองแต้ม เอา คิดว่าปลาใหญ่สิเข้าพี่น้อง <laughs> ใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่ <laughs> ใหญ่แฮง เอ้า ลมมาแล้วพี่น้อง ปลากระแยง ได้สี่แต้มอยู่จ้ะ อ้าว มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิมีปลาโดดบ่จ้ะ ปลากุ้มตัวใหญ่ๆ มันโดดออกเนาะจ้ะ สามแต้มพี่น้อง ปลากระแยงสอง ปลาขี้เงี่ยตัวหนึ่งเนาะจ้ะ สี่แต้มจ้าพี่น้อง โดด สี่แต้มจ้าพี่น้อง ปลากระแยงสี่แต้ม ปลาปีกไก่จ้ะพี่น้อง ปลาแปบออกไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ก็พอได้ตักเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้บาดละหลายครับ พอได้อยู่ โอ้ ปลาเป้านี่ตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะ
ระวังนะ มันมีเงี่ยง มันมีเงี่ยง
อ้าย มึงจับปากไว้ดิล่ะ ให้มันอยู่ เออ เอาถ่ายไปไป
เออ
โดนฉันอีก นี่มันขาด
ปลากระแยงมันปากบ่ออก เอาออกกันเนาะ ปลากระแยง ปลากระแยง เอ้ย ปลาหน่อย ปลากระแยง โอ้ ได้หลายโลอยู่ <laughs> ได้หลายโลอยู่ หลายกิโลอยู่นะ ยกชั่งมาดิ
อยู่ไหน
นี่พี่น้องผลงานครับผม ยกสะดุ้งครับ ก็ตีเฉลี่ยกับประมาณ 6 กิโลกว่าครับ 6 กิโลกว่า หักอันนั้นออกก็สิประมาณ 4-5 ขีดนี่แหละ กะละมัง กะสุแนวปลาครับผม มีทุกอย่าง ปลา ปลาตอง ปลาสลิดก็ตัวใหญ่เลยพี่น้อง สลิดครับ ใครที่ชื่นชอบก็ เอ้า บ่ทันตาย <laughs> แต่ ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ปลากระแยงหลายหลายพี่น้อง ตัวได้ไล่ตัวบางกระตัวก็คือปลากดนี่ ปลากุ่มก็ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปิ้งนี่พี่น้อง นี่ กุ่มปิ้ง